อากาศก็หนาวครับ ยังไม่หกโมงมืดตื้อๆแล้ว สองหนุ่มก็ต้องมาเดินครับผม อยู่แต่ในบ้านทั้งวัน อยู่แต่ในบ้านทั้งวันไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้เปิดหูเปิดตามันเครียด ต้องพาเขาออกมาเดิน หนาวก็ต้องมาค่ะ ว่าเราไม่อยากให้เขาอยู่แต่ในบ้านแล้วเขาจะไม่สบาย มาออกกำลังกายบ้าง มาสูดอากาศบ้าง บรรยากาศนอกบ้าน โอ๊ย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 แข็งแรงจริงไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ย มันดึงมันดันอย่างเดียว ปล่อยสายก็ไม่ได้ค่ะ วิ่งหาย ไม่กล้าปล่อยสาย เจออะไรไหมฮะหาจิโร่อ่ะพ่อยังบ่เนาะโอ้วิ่งกันคนละทางเอ้ย แม็กซี่ come on โอ้ยเจอคนโต๊ะใจหันมา <laughs> วิ่งใส่ชุดคลุมดำเหมือนกันอีกมืดตื้อๆเลยค่ะ บรรยากาศยังไม่หกโมงเย็นเลย หนาวดีนะไม่มีลม ถ้ามีลมนี่จะหนาวมากๆเลย โอเคไหม ไปอีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยกลับนั่นนั่นเจออะไรเนาะอันนั้นอันนั้นเอาเอาเอาเฮ้ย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  <laughs> Come on โอ้ย เอาแล้วทีนี้ เจออะไร ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา กลับมา ลักกี้แม็กโอ้ย ฉันยิ่งมือเดียวอยู่ มา แม็กซี่ งูหรือเปล่านั่น ลักกี้ เข้ามา โอ้ย ไอตัวร้าย เอาไปแล้วไม่เอาไม่เอา ไม่เอา มายืนตรงตรงเด้งๆเลย ไม่เอาไม่เอามาลูก มาจะไปต่อหรือจะกลับบ้าน Come on Lucky เออ ให้ไปต่อเดี๋ยวให้กลับบ้านนะเว้ย พากลับบ้านไม่ได้เดินนะเว้ย ยิ่งหนาวหนาวอยู่มือแข็งแล้วเนี่ย ลืมใส่ถุงมือมา อืม ตะวันดาวขึ้นแล้วค่ะ ตะวันลับฟ้า เห็นเดือนเห็นดาวแล้ว หกโมงเอง เห็นดาวแล้ว อ่าลักกี้โน กลับบ้านเลยใช่ไหมนั่นน่ะ อ่ะกลับก็กลับ อ้าว กลับก็กลับ ไม่ให้ล่าแล้วนะ เอาเอาเอาตายแล้วมือฉันขาดพอดี no หมาสองตัวนี่ ยังไม่เลิกลา ลักกี้ยังไม่เลิกลา ยังไม่ละความพยายาม What you see in there? โอ้โห เอาเอา ตื่นเต้นกันใหญ่ มือแข็งพอแล้วข้าพเจ้า เอ้ย มืดตื้อๆเลยค่ะ เจออะไรกันมั่งไง เอาไปแล้วเอาถนนจะออกถนนละ พวกเธอ ถนนนั่น ปล่อยเชือกไม่ได้อย่างนี้นะวิ่งหายเลยแหละ หาอะไร เจออะไรไหม กลับบ้านดีกว่าแม่มือชาหมดแล้วเนี่ยมือแข็งแล้วเนี่ย เจอคนนี่แหละทำไงดี โจน นะ sorry <laughs> คุยสาวอีก <laughs> เห็นสาวแล้วคุยสาวสองหนุ่มนี่ ไปแอบหลีสาว อืม เห็นสาวแล้วหลีสาวแล้วครับ แม็กซี่ยังไม่เลิกลา เจออะไรบ้าง ลักกี้ก็จอมวิ่ง ของหนุ่มตื่นเต้นได้ออกจากบ้าน มาเดินระยะใกล้ๆยังดีกว่าไม่ได้มาค่ะ ได้ออกกำลังกายได้ผ่อนคลายได้เจอนู่นเจอนี่นิดๆหน่อยๆก็ยังดี เขาตื่นเต้นมากเวลาเขาออกมาเจออะไรข้างนอกบ้าน ดูบรรยากาศยามค่ำค่ะ รถตำรวจส่องไฟมาทำไม มืด ถนน ใกล้ๆบ้านค่ะ นี่ก็ไปรถเมล์เรามาเดินประจำ ถนนเส้นนี้เรามาเดินประจำ มืดแต่ก็คุ้นเคยแล้วค่ะ ปลอดภัยค่ะไม่น่ากลัว เขตที่เราอยู่นี่ปลอดภัยดีค่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นคนอื่นมาเดินกันเลย เขามาเดินตั้งแต่หัวค่ำแล้วแหละ เราก็ แม่เลิกงานมาห้าโมงครึ่ง ขนาดว่าวันนี้เลิกไวนะมาถึงบ้านมืดละ มาถึงบ้านห้าโมงครึ่งมืดตื้อ ออกมาเดินก่อนหกโมง นี่ก็ยังไม่หกโมงหรอกตอนนี้ เพิ่งมาเดินได้ไม่กี่นาที สิบกว่านาที ยี่สิบนาที ได้ไหม ยังหรอก ลาไปแล้วครับผม เจอกันใหม่ วันหน้าครับผม ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ แม็ก ลักกี้ สวัสดีครับ